ก็มาดูในเซตไทเบรกครับในประเภทตะกร้อสี่คนชายครับในรอบรองชนะเลิศครับระหว่างเมียนมากับไทยครับเมียนมานำไทยไปหนึ่งต่อศูนย์ครับเสิร์ฟมาครับเตะกันเปิดตั้งมาให้กับเดิมเด๋อแต่ครับเมียนมายังแกะมาได้จ่ายมาลูกนี้โอ้ยไม่สามารถเลยเลยครับเป็นแต้มของเมียนมานำเป็นสองต่อศูนย์ ในเซตที่สามครับในรอบรองชนะเลิศ ระหว่างไทยกับ เมียนมาครับ รู้สึกว่า ทางโค้ชน่าจะมีการ เอาเจ้าพงตะวันไปซ้อมก่อนนะตอนนี้ จะมีโอกาสเปลี่ยนหรือเปล่าต้องมาลุ้นนะตอนนี้ไทยเป็นฝ่ายเสิร์ฟครับเสิร์ฟมาลูกนี้ไม่พลาดเป็นแต้มให้กับเมียนมา นำหนีเป็นสามต่อศูนย์ เซตที่สามครับ ในรอบรองชนะเลิศครับโดยการแข่งขันตะกร้อชิงแชมป์โลก World Cup ครับ ในศึกของพิหาร เซปักตะกร้อ World Cup สองพัน ยี่สิบห้า ที่ประเทศอินเดีย ลูกนี้เมียนมา เสิร์ฟออกครับเป็นแต้มของไทยมาลุ้นเกมเสิร์ฟของไข่นุ้ยครับ สกอร์หนึ่งต่อสามเสิร์ฟลูกนี้เมียนมาเปิดด้วยศีรษะแล้วยกขึ้นมาจัดแบ็กจัดแบ็กลูกนี้ทัชบล็อกครับเป็นแต้มของเมียนมา ขึ้นชื่อแล้วนี่การเสิร์ฟท้ายคอร์ตนี่ ก็ถือว่า เมียนมาก็น่ากลัวครับ ก็อยู่ที่เกมรับของไทยนะฮะ สี่ต่อหนึ่งครับเมียนมาเสิร์ฟ เสิร์ฟลูกนี้ข้ามไปครับอ่านเกี่ยว เตะตั้งแล้วเด๋อลูกนี้ฟาดไปจะติดบล็อกแกะมาได้ครับตั้งใหม่ดักอ่านลูกนี้ แต่หลุดหลังฮะเป็นแต้มให้กับเมียนมา สกอร์ตอนนี้เมียนมาหนีเป็นห้าต่อหนึ่ง ไม่มีการแก้ตัวนะครับนี่คือเซต ที่สามนะฮะ ทางฝั่งของ ทีมไทยครับโดยผู้จัดการทีมครับสุพจน์ตุ้มประชาขอเวลานอกครับต้องปรับแก้เกมกันใหม่ ก็ถือว่ามีความกดดันนะ นี่ก็เป็นฝั่งของเมียนมาครับ ในสู่รอบรองชนะเลิศ เราต้องอยู่ที่เกม ตั้งรับของไทยนะครับ จะแก้เกมยังไง สกอร์ตอนนี้ตามอยู่สี่แต้มครับ มาดูกันยาวๆครับยังมีโอกาสครับ ในประเภททีมหญิงแต่ก็สี่คน หญิงไทยเราก็เข้าไปชิงแล้วนะฮะเราต้องดูว่าจะชิงกับใคร นะครับหมดเวลา กลับเข้ามาสู่เกมการแข่งขันกันต่อ ในการแข่งขันตะกร้อ ชิงแชมป์โลกครับ วิหารเวิลด์คัพ สองพันยี่สิบห้า ที่ประเทศอินเดีย ไทยจะเป็นฝ่ายเสิร์ฟครับเกมนี้สกอร์ตามอยู่ครับหนึ่งต่อสี่ มาดู เกมเสิร์ฟของเสกสรรทับทองครับ เสิร์ฟเหลี่ยมลูกนี้ตีมาแหมยังเปิดมาได้ครับเมียนมายกขึ้นมาแล้วจังหวะลูกติดบล็อกครับยังกลับมาได้ครับเอาละเขาพลาดเองครับเป็นแต้มของไทย เอาละฮะ โอกาสตั้งรับของไทยครับลูกนี้ก็ต้องล็อกให้ได้ครับ เมียนมาจะเป็นฝ่ายเสิร์ฟครับสกอร์ที่ห้าต่อสอง ในรอบรองชนะเลิศครับ แต่ก็สี่คนชาย เสิร์ฟไปลูกนี้เอาลูกนี้ออกครับเป็นแต้มของไทยครับ ขยับขึ้นมาเป็นสามต่อห้า ไทยจะเป็นฝ่ายเสิร์ฟ โดยเสกสรรทับทองครับ มาดูเหลี่ยมครับนะราชา แต่เปิดนะเสิร์ฟมายังเปิดได้ดีครับเมียนมาแล้วยกขึ้นมาซัดแบ็กกลับไปเรียบร้อยเลยเลยครับเป็นแต้มของเมียนมา เขาดักทางได้ดีนะ กอหนีออกเป็นหกต่อสาม ยังไงก็ต้องล็อกนะเกมนี้ ในเซตที่สามนะครับ ในรอบรองชนะเลิศครับประเภทตะกร้อสี่คนชายครับ เมียนมาเปลี่ยนมาเบอร์สาม เสิร์ฟไปลูกนี้เอาก็เปิดได้ดีครับไข่นุ้ยหันยกมาให้กับเจ้าภูลูกนี้เรียบร้อยเลยเลยครับเอาแล้วเจ้าภูตะวันลงมาแล้วนะเปลี่ยนเอาน้องเด๋อออกไปครับในตอนสาย ลงมาก็เป็นแต้มให้กับทัพไทยครับ ตอนนี้สกอร์ที่สี่ต่อหก นี่คือรอบรองชนะเลิศนะ ในประเภทตะกร้อสี่คนชายครับ ระหว่างไทยกับเมียนมา มาดูเกมเสิร์ฟของเสกสรรทับทองครับ จะวางไปที่ใครเสิร์ฟไปลูกนี้ยังเปิดได้ดีครับเมียนมาล็อกใจเล่นหัวเสาลูกนี้เรียบร้อยเลยเลยครับนี่ฮะ สูตรของเขาจริงๆนะของเมียนมาครับ เปิดจ่ายมาที่หัวเสา เป็นเกมถนัดของฝั่งของเมียนมาครับ ตอนนี้สกอร์หนีเป็นเจ็ดต่อสี่ เมียนมาเสิร์ฟครับ มาดู เมียนมา เสิร์ฟไปลูกนี้เปิดไม่ใช่เหยียดแต่เอาอยู่ครับตั้งมาภูตะวันลูกนี้เรียบร้อยเลยเลยครับ เป็นแต้มของไทยฮะ เป็นการกดดันนิดๆนะแม่ ตามอยู่สองแต้มครับของไทย ในรอบรองชนะเลิศครับ ห้าต่อเจ็ดครับมาดูเกมเสิร์ฟของไทยด้วยครับ อิสรพงษ์นนทโคตรไข่นุ้ยเสิร์ฟไปลูกนี้หาครับเตะเอาละครับเป็นแต้มของไทยและลูกนี้เสิร์ฟได้ดีครับเจ้าไข่นุ้ย สกอร์ขยับเข้ามาเป็นหกต่อเจ็ด เกมนี้เมียนมาจะเป็นฝ่ายเสิร์ฟครับ ถ้าเราล็อกได้ก็ตีเสมอ เมียนมาจะเป็นฝ่ายเสิร์ฟเกมนี้ เจ็ดต่อหกครับ นำเราอยู่หนึ่งแต้ม ต้องล็อกอย่างเดียวครับ ดูเกมเสิร์ฟ ลูกนี้ ออกครับ เอาละครับตอนนี้สกอร์ที่เจ็ดเท่า อ่า อีกคู่หนึ่งก็เป็นอินเดียกับเวียดนามนะดูแล้วนี่ ในโลกคู่ชิงชนะเลิศแล้ว แต่ตอนนี้กำลังขับเคี่ยวเหมือนกับเจ้าบ้านนะอินเดียกับเวียดนาม เสิร์ฟลูกนี้ยังเปิดมาได้ดีครับเมียนมาจ่ายมา จังหวะลูกนี้ เอาซันแบ็กได้ ดีฮะ เป็นแต้มของเมียนมา แปดต่อเจ็ดต่อเปลี่ยนแดนครับ เมียนมานำเราอยู่หนึ่งแต้ม นี่ต้องล็อกอย่างเดียวนะ ในเซตแรกของอีกคู่หนึ่งฮะอินเดียแพ้ให้กับเวียดนามนี่คือเซตที่สองตัวนี้สกอร์ยังเท่ากันอยู่ฮะ เช่นกันครับของไทยเราเซตที่สาม เราตามอยู่หนึ่งแต้ม เมียนมาเสิร์ฟครับแปดต่อเจ็ด เสิร์ฟมาลูกนี้ เสกยกตั้งมาให้กับภูตะวันลูกนี้เตะครับก็เป็นแต้มของไทยฮะ ไอ้เสมออีกแล้วครับ แปดเท่า นี่ฮะ เจ้าไข่นุ้ยครับกิรพงษ์นนทโคตร แล้วนี่คือคุณสุพจน์ตุ้มประชาครับ มาดูเกมเสิร์ฟของไทย เสิร์ฟมาลูกนี้อ้าวยังได้อยู่ครับเปลี่ยนว่าตั้งมาลูกนี้บล็อกอยู่ไหม เกี่ยวไม่ติดฮะ เป็นแต้มของเมียนมา เมียนมาเสิร์ฟครับสกอร์ที่เก้าต่อแปดครับ นำอยู่แต้มเดียวครับเมียนมาในเซตที่สามครับในรอบรองชนะเลิศ ไทยกับเมียนมา เสิร์ฟมาลูกนี้ผูเปิดตั้งไข่ตั้งมาภูลูกนี้โอ้ยเรียบร้อยเรไรครับ เกือบไปเหมือนกันเนี่ย ไข่นุ้ยจังหวะแรกนี่ เกือบจะเอาไม่อยู่อ่ะ อาศัยวิชามานิดนึง เปิดตั้งมาให้กับเจ้าภูขึ้นไปฟาด เอาละฮะสกอร์ตอนนี้เก้าเท่าเราไม่รู้เกมไทยเสิร์ฟครับโดยไข่นุ้ยฮะกิรวงนนทโคตรว่าเสิร์ฟนี้ จะเป็นแต้มไหมต้องมาลุ้นนะ เสิร์ฟไปลูกนี้ ไม่ข้ามครับลูกนี้ เป็นแต้มให้กับเมียนมานะครับ สกอร์เป็นสิบต่อเก้า เบียดกันดีหรือกันนะแต้มต่อแต้มครับในเซตที่สามรอบรองชนะเลิศครับ ในศึกของ พิหารเซปักตะกร้อเวิลด์คัพ สองพันยี่สิบห้า ที่ประเทศอินเดีย มาลุ้นมีมาเสิร์ฟมา หันเกี่ยวได้ดีครับตั้งมาให้กับภูตะวันลูกนี้โอ้แล้วก็จะรับลูกฟาดได้ครับตั้งมาใหม่ฮะลูกนี้ยังไงจะโอ้ยติดบล็อกครับโอ้โห โอ้ยนี่ฮะเสิร์ฟเจ้าอ่านขึ้นไปบล็อกลูกนี้ได้ครับ มาไม่อยากจะเชื่อ โอ้ทำได้ดีครับเจ้าอ่านนะขึ้นไปบล็อกลูกฟาดซันแบ็กของเมียนมาครับโอ้แล้วทางเมียนมาขอ challenge ลูกนี้ ก็ต้องมาลุ้นนะ เมียนมาขอ challenge นะ เน็ตนะ challenge ลูกบล็อก จะ over หรือไม่ฮะ ถ้าดูวิธีการบล็อกของเจ้าอ่านแล้วนี่ แม่ไม่น่าจะนะฮะ แต่ก็ต้องดูครับแม่ มุมกล้องนี้เราก็ไม่เห็นเท่าไหร่นะครับ อยู่ที่กล้อง challenge นะ ผู้จัดการทีมครับสุพจน์ตุ้มประชาครับแล้วก็โค้ชน้องชอบครับ สุภกิจ สุภเลิศกิ้งทองฮะ ก็รอครับดูว่าการขอ challenge นี่ทางของเมียนมาขอ จะขอได้หรือไม่ครับ เอาละทาง ผู้ตัดสินเรียก ผู้จัดการทีมทั้งสองทีมเข้ามาดูว่าลูกนี้ จะ over หรือไม่ over ครับ เราก็จะแพนไปฮะ เอาแล้วแหมเหมือนมีสัญญาณ ดีหรือไม่ครับโอ้สัญญาณดีแล้วโอ้ยไม่ over นะครับ มาผู้จัดการทีมคุณสุพจน์ตุ้มประชาไปดูแล้ว ชูนิ้วโป้งนี่บอกสัญญาสัญลักษณ์ว่าแหม น่าจะไม่ over ครับโอ้ไม่ over จริงๆฮะเอาละฮะเป็นแต้มของไทยครับ ตีเสมอสิบเท่า ต้องดูว่าลูกเกมนี้ไทยจะเป็นฝ่ายเสิร์ฟโดยไข่นุ้ยครับกิรพงษ์นนทโคตร กดดันเหมือนกันนะในรอบรองชนะเลิศครับในประเภทตะกร้อสี่คนชาย สิบเท่าครับเสิร์ฟไปลูกนี้อ้าวอ้าวเรียบร้อยเลยครับโอ้เสิร์ฟได้ดีโอ้โห นี่ฮะไข่นุ้ยกิรพงษ์นนทโคตร โอ้แล้วฝั่งโน้นนี่ อินเดียก็ ตีเสมอ ในเซตที่สอง อืม ก็ช่วงขอเวลานอกครับ ตอนนี้ สกอร์อยู่ที่สิบเท่านะฮะ ในเซตที่สามรอบรองชนะเลิศ ก็ นักกีฬาของไทยก็ ใน สนามนี่ กดดันครับ ทองเบอร์ห้าก็เป็นภูตะวันโสภาเบอร์หกก็จะเป็นกิตพงศ์นุทโคตร และเบอร์หนึ่งก็จะเป็นน้องอั๋น ราชันวิพันธ์ เอาละครับ บทบาลานนอกนะเราต้องมาลุ้น เกมนี้เราจะเป็นฝ่ายตั้งรับครับ เมียนมาจะเป็นฝ่ายเสิร์ฟ สกอร์ที่สิบเท่า ก็ต้อง เกมเสิร์ฟของเมียนมาด้วยครับ เราต้องตั้งรับให้ดี เสิร์ฟมาลูกนี้เอาครับเสกเปิดได้ดีจ่ายมาหูตะวันลูกนี้โอ้ยเรียบร้อยเลยครับ อ่าลูกนี้รอดช่องจ้ะ อ่า หูตะวันครับแม่ ดาวรุ่งครับตอนนี้ นำมาไปสิบสองต่อสิบเอาละ เรานำอยู่สองแต้มครับ ไทยจะเสิร์ฟครับไข่นุ้ยครับ เสิร์ฟไปลูกนี้เอายังไงจ้าเปลี่ยนมาลูกนี้ ทับบล็อกครับเป็นแต้มของเมียนมา เราตีตื้นขึ้นมาครับสิบเอ็ดต่อสิบสอง ลุ้นเกมรับของไทยครับ ต้องล็อกให้ได้เกมนี้นะนะ เมียนมาเสิร์ฟครับ สิบเอ็ดต่อสิบสอง ในเซตที่สามเสิร์ฟมาลูกนี้ อ่านเกี่ยวมาหูตะวันลูกนี้ฟ้าใดเรียบร้อยเลยครับโอ้ยนี่ครับเจ้าภูโอ้ยมา เอาครับตอนนี้ไทยนำอยู่สิบสี่ต่อสิบเอ็ดครับอีกแต้มเดียวครับเสิร์ฟเปิดมาได้นะ ลูกนี้อ่านเกี่ยวมาแล้วภูตะวันลูกนี้ โอ้ย เรียบร้อยเลยครับลูกนี้ ในเซตที่สามไทยเอาชนะเมียนมาไปด้วยสกอร์สิบห้าต่อสิบเอ็ดครับ ก็ผ่านเข้าไปสู่ในรอบชิงชนะเลิศครับ ในวันนี้นะ ก็ต้องรู้ว่าจะไปชิงกับใครระหว่างอินเดียกับเวียดนาม
Sixteen, fifteen.